ครับสวัสดีครับในชีวิตคนบ้านนอกนะครับ <laughs> มาเก็บตก วันนี้เขาจะตำมะม่วงนะครับ สูตรตำมะม่วง ใช่มะม่วงอย่างครับ
มะม่วงไอ้โศกอนันต์เจ้าสามฤดูเนี่ย
โช คอนันต์เนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ
เพราะมะม่วงนี่มันจะหน่วยสามฤดู
<laughs> วันนี้มาเอาคำล้านค่าเลย <laughs> โชคอนันต์นะครับ ตำมะม่วง
<laughs>
<laughs> นะครับสาวสาว <laughs> สาวๆนะชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ดูได้ทาง YouTube <laughs> ตำมะม่วงเนาะ อันนี้ใส่ครับกระเทียม
กระเทียมพริกค่ะ
กับพริกนะครับ
นี่คือ
นี่ผงชูรสนะครับ
คือกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนะครับ
อันนี้คือปลาป่น
อ๋อปลาป่นนะครับ
ล้ำที่สุดในเชียงรุ่ง
ร้านนี้อยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับเวียงเชียงรุ้ง
ตามด้วยพริกขั่ว
พริกขั่วนะครับ พริกขั่วป่นแล้วนะครับ
ป่นแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านะครับ
ค่ะ ตาลปี๊บนิดหน่อย
น้ำตาลปี๊บนะครับ นิดหน่อย ตอนนี้ก็ลงนะครับมะม่วง เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ง่ายดีเนาะ
เป๊ะ
อันนี้เราจะมีสองสูตรมาฝากนะครับตำมะม่วงกับตำส้มโอตำมะโอนะครับ
โอ้นี่ใส่น้ำปูก็
ใส่ก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้ครับเอาสูตร สาวๆ <laughs> น้องๆ มากินข้าว อ้าวนี่นะครับเรียบร้อยไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับ
โอ้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ตำมะม่วงนะครับ ครับวันนี้มาแวะกินข้าวนะครับร้าน อยู่ หน้าโรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้งนะครับ ไปทอด นี่นะครับผลไม้มีขายนะครับช่วงฤดูกาลนี้นะครับแก้วมังกรนะครับ นี่แม่ก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ฮะ กิโลตัวไหนครับแม่ก้านี่แก้วมังกร
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ กิโลตัวไหนแก้วมังกรนี่
กิโล10 ขีดเจ้า
โอ้มันแค่อู้ม่วนขนาดนั้น
<laughs> ร้านก็มาซื้อเนาะ
แค่อู้จัดม่วนฮะ
หมดผมจะซื้อสัก10 โลเนี่ยเบากันหมด ห่าน
เอาน้ำมันเดือดกัน
ครับ นี่น้ำเงี้ยวก็มีเปิดพอก่อน
มันเรียกกันแก
เดี๋ยวรออุ่นแป๊บ
ครับ
โอ้นี่นะครับ
รายการกูแพทย์
น้ำเงี้ยว
รายการยังครับพี่
ตอนนี้กำลังอุ่นนะครับกินอุ่นร้อนๆจะอร่อย
ก็ใส่ถั่วงอกถ้วยกะ
<laughs> ครับ
ชิมโชว์กันโยมหัวชิมโชว์คนเดียว
นี่ตำมะม่วงนะครับ
มาบ่ได้
ใส่ กับผักแค เหมาะขนาดผักแค ธรรมดามันต้องมีผักละเนาะหรือผักชะอมนั่นนะครับกับตัวลำ
เดี๋ยวมาโอ้เนาะ
อ้าวนี่น้ำเงี้ยวมาแล้วนะครับ กินกับตำม่วงก็ล้ำอยู่นะครับ
สั่งเป็ดอ่ะ
ตอนนี้ส้มโอก็มีเริ่มจะออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะมาสูตรตำส้มโอแหมยางนะครับ นี่ก็เป็นขี้ป่าฟักนะครับ มาจากพะเยานะครับ ครับนี่กำลังปอกส้มโอ วันนี้เอาสองสูตรนะครับตำส้มโอกับ ตำมะม่วงนะครับ
เขาปอกไว้ก็บ่ได้นี่ ส้มโออะ
นี่ถ้าปอกไว้มันจะมันล้ำนะครับ
ปอกไว้บัดลำ
อ๋อต้องปอกแบบ สดๆเลยนะครับเอามาตำ
สดๆเลย
ครับผม
ออกเดือนหน้า
อ๋อถ้าเราดูส้มโอจะเป็นเดือนหน้าเนาะ
อ่า เป็นเดือนหน้า
นี่มันออกก่อนนะครับ
เกี่ยวข้าวนี่ออกก่อนอันนี้เขาใส่ปุ๋ยให้มันออกก่อน
ครับเขาก็แกะ
ผลแบบ
เอาเนื้อมันนะครับ
จ้ะ ผลแบบลำไยอ่ะ
โบต้องเอาจากเวียงแก่นอย่างเดียวเนาะ
ส้มโอเวียงแก่นจะอร่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นดินเหมือนกับ
<laughs> ทักทายสาวว่าทักทายสาวเตยกินข้าวล้ำล้ำ ครับวิธีตำนะครับส้มโอนี่เป็นใบ ขิงนะครับเนาะ ขิงซอยนะครับ มะเขือนะครับ ซอย นะครับ ครับ
ส้มโอต้องใส่
ตำส้มโอนะครับต้องใส่กระเทียม
พริก พริกสด
พร
พริกแดงสิด
กแด้สดนะครับ
เผ็ดหน่อยเนาะ
ครับ สัก 3-4 เม็ด
อ่า
ครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ
ชูรส
ชูรส ครับ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนะครับ
ก็สูตรเดียวกันอะ
ครับ
เหมือนกับตำไม้มะม่วงแต่มันจะมีน้ำปูอิ่มได้
ครับวันนี้เราจะตำส้มโอนะครับใส่น้ำปู นี่เป็นน้ำปลาร้านะครับ
ค่ะ
นี่นะครับตามด้วยน้ำปูนะครับ ลองไปทำดูนะครับง่ายๆ วันนี้เอาสูตรสองสูตรมาฝากครับใส่ปลาป่นนะครับ
ปลาป่นเหมือนกัน อันนี้มันพริกที่พริกอิ่มได้
พริกจะได้ครับ
อันนี้มันพริกสดตะกี้มันใจพริกป่นเนาะตำมะม่วงอ่ะ
อ๋อ ตำมะม่วงต้องใจพริกป่นนะครับ
เจ้า
แต่ตำส้มโอต้องใจพริกสด
พริกสด
ครับใส่ส้มโอลงไปนะครับ ตามด้วยใบขิง
ผักชี
ใบขิงซอยเหรอ
บ่ใช่มันเป็นผักชีฝรั่งอ่ะ
อ๋อผักชีฝรั่ง
เจ้า
อ๋อนี่เป็นผักชีฝรั่งนะครับกับมะเขือนะครับ
มะเขือ
เขือกรอบ
ไม่มีค่ะ
คลุกเข้าให้เข้ากัน โอเคนะครับ
อ่า ฮะ
ครับหน้าตา ตำส้มโอก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ กี่นั้นครับ ตำส้มโอมันต้องมีตูนกับเนาะ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแม่ก้าใครผ่านไปผ่านมาแถวเจียงของเนาะเจียงไฮ้ไปเจียงของมาแวะจิ้มได้นะครับตำส้มโอกับ ตำมะม่วง หน้าโรงพยาบาลเชียงรุ่งนะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่เป็นแม่กาวเฮ้อ <laughs> โอ้น่ารักจังเลย ครับผมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกฝากไว้ตัวอีกนะครับขอบคุณครับ